สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการใช้โปรแกรม nexto นะคะ หัวข้อใบเสร็จซื้อนะคะ ให้เรากดไปที่ขีด3ขีดนะคะ เพื่อหาหัวข้อใบเสร็จซื้อ หลังจากนั้นให้กดเข้าไปนะคะ กดบวกค่ะ ในที่นี้เราสามารถเปลี่ยนวันที่ได้นะคะ แต่เราจะไม่ทำการเปลี่ยนนะคะ ให้เลือก Invoice อ้างอิงนะคะ กดรายการ Invoice ค่ะ หลังจากนั้นตรวจเช็คนะคะ หลังจากนั้นเราจะใส่ส่วนลดเงินสดนะคะ ในที่นี้จะใส่เป็น 2% นะคะ ใส่เงินสดนะคะ ใส่ตามจำนวนที่ยอดชำระเลยค่ะ หลังจากนั้นให้ตรวจเช็คแล้วกดติ๊กถูกนะคะ เพื่อทำการบันทึก เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ